สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทำเจลส้มไว้ใช้กันค่ะ สูตรนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำใบหน้าไม่เรียบเนียนนะคะ และทำใช้กันง่ายๆค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมหลักก็จะมีส้มนะคะ และเจลว่านหางจระเข้ค่ะ และเราจะเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยน้ำมันนะคะสำหรับน้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือ baby oil ก็ได้ค่ะ หรือน้ำมันที่เราทำเองก็ได้นะคะ วันนี้จะใช้เป็นน้ำมันจากเปลือกส้มค่ะ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากคั้นน้ำส้มออกมาก่อนนะคะ สำหรับส้มมีวิตามินซีสูง จะช่วยดูแลผิวพรรณให้ขาวกระจ่างใส และจะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวเก่าหลุดลอก และเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสกว่าเดิมค่ะ เหมาะกับคนที่เป็นฝ้ากระและจุดด่างดำมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็คั้นน้ำส้มได้แล้วนะคะ ต่อไปเราไปเตรียมผสมกันเลยค่ะ เริ่มจากเจลว่านหางจระเข้นะคะ ใช้เจลว่านหางจระเข้สามช้อนค่ะ สูตรนี้ถ้าเพื่อนๆใช้ว่านหางจระเข้สด ก็จะไม่ทำให้เป็นเนื้อเจลนะคะ แต่ก็สามารถใช้ได้เป็นโทนเนอร์หรือเซรั่มได้ค่ะ สำหรับเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยเติมน้ำให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว และยังช่วยสมานผิว ลบรอยสิวฝ้ากระและจุดด่างดำ และสามารถลดความมันบนใบหน้าได้อีกด้วยนะคะ จากนั้นเราจะใส่น้ำมันค่ะ วันนี้ใช้เป็นน้ำมันจากเปลือกส้มนะคะ ในน้ำมันจะมีวิตามินอีสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะช่วยลดริ้วรอยและฟื้นฟูผิวที่แห้งกร้านให้เนียนนุ่มค่ะ สำหรับวิธีทำน้ำมันต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใน playlist ได้นะคะ หรือจะดูจากลิงก์มุมบนขวามือได้เลยนะคะ พอใส่น้ำมันลงไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อนค่ะ คนจนได้เนื้อครีมแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำส้มนะคะ ใส่น้ำส้มไปสองช้อนชาค่ะ สำหรับส่วนผสมวันนี้จะมีของสดด้วยคือน้ำส้ม ก็จะสามารถอยู่ได้ เจ็ดถึงสิบ วันในตู้เย็นนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่คนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะได้เนื้อเจลประมาณนี้ค่ะ และสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราจะเพิ่มคุณค่าโดยใส่ส่วนผสมของไฮยาลูรอนนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นมากขึ้น และยังมีวิตามิน บี สาม ทำให้ผิวกระจ่างใส มีคอลลาเจนที่จะช่วยกระชับผิวให้ผิวเด้งดูมีสุขภาพดีค่ะ สำหรับครีมซองแบบนี้หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ หรือถ้าไม่มีก็จะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วก็หาขวดมาใส่ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีใช้ก็สามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ ถ้าใช้ในตอนเช้าเพื่อนๆก็ต้องตามด้วยครีมกันแดดทุกครั้งค่ะ เพราะแสงแดดเป็นตัวการสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดฝ้า สำหรับเจลส้มสูตรนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะ ซึ่งจะช่วยบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้นได้ทั้งวันเลยค่ะ สำหรับวิธีเก็บรักษาเมื่อใช้เสร็จแล้วก็ควรเก็บใส่ในตู้เย็นไว้นะคะ สามารถอยู่ได้ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ เพื่อนๆลองไปทำใช้ดูนะคะ เจลส้มที่จะช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใส และยังช่วยบำรุงผิวลดริ้วรอย ให้ความชุ่มชื้นตลอดทั้งวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยค่ะ และขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ